ตัวเรานะครับ เอาหัวเข้ามาหัวเข้ามา
ยกตรงๆเอาหัวเข้ามาขยับเข้ามาเลยครับขยับเข้ามา
หัวเข้ามา
ขยับเข้ามาใกล้ๆครับขยับเข้ามาใกล้ๆยกขึ้นสูงๆยกขึ้นสูงๆครับ
ยกแล้วก็พอหลวงตาคอแล้วก็วางนะครับ ของที่นำมายกขึ้นมานะครับ หัวเข้ามาแล้วครับ
ตรงมองหน้าท่านครับ
สวัสดีครับสวัสดีแฟนเพจแฟนข่าวทั่วไทยนิวนะครับสวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในเขตบ้านท่าหลวงนะครับบ้านท่าหลวง
เพราะว่าซ้อนกันสองสามแถว
ตำบลท่าหลวงอำเภอท่าหลวงจังหวัดลพบุรีนะครับ คืนนี้หลวงตาจำวัดนะครับจำวัดที่วัดท่าหลวงนะฮะ
เข้าไปตรงไหนที่มันบางนะ ไม่ถึงนะครับ ลงให้ตามยกขึ้นเลยครับยกขึ้นเลยยกรอเลยไหนยกแตะเอา
ไม่ต้องยกนะครับไม่ต้องยกยกไม่ได้นะครับ
จับไว้อย่างนี้ถูกต้องแล้วยกไม่ได้ไม่ได้นะไม่ต้องยกนะจับไว้จับไว้ ยกได้ยก
จับน้ำครับ
จับน้ำครับจับน้ำ
จับน้ำขึ้น หลายคน
ถวายหลวงตาแล้วแบ่งไปกันเลยนะครับขวดสองขวดพอเลยครับพอติดกันไว้ เดี๋ยววางไว้จับน้ำไว้
จับไว้ครับ จับไว้นะครับจับไว้
ใครจะถวายอะไรจับไว้นะครับ ยกมืออธิษฐานก็มองหน้าท่านตรงๆครับพอแล้วนะยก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 ได้นะครับ ตั้งตรงๆไม่ต้องมากครับ
ไม่ต้องมาเกี่ยวข้องเลย
ก้ม
นะครับ สูงยกสูง ก้มไว้ก่อน ข้างหน้าไปแล้วนะครับ
ยกเลยยก
จับไว้จับไว้นะ
เคาะแล้วค่อยปล่อยครับจับไว้ก่อนเคาะแล้วค่อยปล่อยแพ็คเดียวยกขึ้นมาเลยครับ
ตั้งจิตอธิษฐานเอาครับ
นะ
ยกมืออธิษฐานเอาเทไร
วัดนี้เหรอ
ยกมันต้องก้มมากครับมองหน้าท่านครับมันต้องก้มมาก
ทำไมไม่ถามมาขอมารับเลยวัดไหนมาถามอะไรผมอ่ะ ผมไม่บอกเลยว่าวัดไหน
ยกสูงสูงครับยกสูงสูงปรารถนาครับ
ข้างหน้ามีคนท้องครับขอน้ำคนนมหน่อยครับขอน้ำคนนมคนท้อง
ขอนมหน่อยนะครับขอนมหน่อยคนท้อง
มีคนท้องครับมีคนท้องหนึ่งคน มีคนท้องครับ
คนท้องหนึ่งคน
โน่น
จับไว้นะครับจับไว้ ซ้อนครับอันนี้ซ้อนนะครับซ้อนนะครับซ้อน
ขอบารมีหลวงปู่ และผู้ติดตามครับ
ครับ
ขอบารมีหลวงปู่
อันนี้ยังไงครับ
ถวายหลวงปู่
ถวายครับ
หลวงตาครับ
ถวายครับ
หลวงตาครับ
หลบหน่อยครับหลบหน่อย
หลบเลยครับหลบเลย
นั่งลงนะครับนั่งลงนะครับ
นั่งลงนะครับนั่งลงนะครับนั่งลงกันนะครับ
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
นั่งลงกันนะครับ
กล้องกล้องกล้อง ลบจากกล้องนะลบกล้องออก เปิดทางหน่อย
นี่ก็ผู้มีจิตศรัทธานะครับ นำรูปหลวงปู่มั่น มาถวายหลวงตานะฮะ ได้ก้มลงกราบนะครับ
ถวาย
ถวายครับถวาย
ถวายหลวงตาครับ
ถวายแล้วแกะได้นะครับเป็น
<laughs>
เป็นจักรวัดไปไวนะครับ
ไม่ต้องก้มไม่ต้องก้มจับแค่น้ำไว้
ต้องก้มครับไม่ต้องก้มพ่อปวดหลังครับ อธิษฐานสูงๆเลยมองหน้าท่านครับ
ยกขึ้นอย่าวางกับพื้นยกขึ้นแล้วนะครับไม่ต้องวาง
อย่าทำอย่างนั้นอย่าทำอย่างนั้น
ครับ
ข้างหลังเขารับให้
จับไว้ครับจับไว้นะครับแพ็คเดียวยกเลยแพ็คเดียวยกเลยยกได้ยกเลยนะครับ
ต่อครับยกแพ็คน้ำขึ้นถวายพระยกแพ็คน้ำ
ยกไหวไหมครับยกไหวยกเลยครับลองยกดูครับแพ็คเดียวลองยกดูครับยกไหวไหมครับ
ยกได้จับไว้นะยายนะ
น้ำแพ็คเดียวลองยกดูสิครับไหวไหม
ยกเลยครับยกเลย ยกเลยยกเลยยกอธิษฐานได้ครับยกได้ยกเลย ไม่ได้เอามือจับ
สาธุครับสาธุ
พวงอะไร
ขออนุญาตนะครับเงาหลวงตานะครับพยายามอย่าเหยียบนะครับ
จากน้ำยกขึ้นโยม ไปเลยครับไปเลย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  ไปเลย เอางี้
เจ้าเนี้ยหัวเข่าไม่ค่อยดีเดินไม่ค่อยได้
ไปเลยครับไปเลยครับไปก่อนไปก่อนไปก่อน หยับเงาครับหยับเงา
เอาพระนะครับเดี๋ยวหลวงตานะครับ
บอก
วางให้ลูก
เอานมไปดื่มไปกินที่บ้านเลยนะครับ ขอนมเพิ่มนิดหน่อยครับขอเพิ่มอีกหน่อย เงาหลวงตานะครับเงาหลวงตานะครับ
พอไหมครับ พอไหม
เงาหลวงตาครับเงาหลวงตา
คุณครับคุณครับขยับนะครับ สร้างภาพครับคุณสร้างภาพครับไม่ใช่ดาราครับพระครับ
ครับขอทางหน่อยครับขอทางหน่อยครับเงาหลวงตาครับ
นะครับจับให้น้ำ
ขออนุญาตออกหน่อยครับ
เว้นอย่างนี้แหละเว้นอย่างนี้แหละมันจะมีช่องว่างหายใจมั่ง เจ้าหน้าที่อย่ารับถ่ายรูปให้คนอื่นนะครับเดินสวนไปสวนมานะครับ
ยกน้ำขึ้นยกน้ำขึ้น
ยกครับยกไว้ก่อนนะครับเคาะแล้วค่อยวางนะครับยกไว้นะครับเคาะแล้วค่อยวางนะครับ ยกครับยกน้ำรอเลยครับยกน้ำรอเลยครับ
เสียดายเล่นกันไหมกับไปอะไรนะยี่ว่า อยู่ละนองหรือไอ้อยู่ไอ้สุวรรณอะไรที่ไอ้เป็นอะไรนะแต่เสื้อเล็กเอวยาวนะ เนื้อกระเด็นเลย เริ่มแล้ว
น้ำยกขึ้นรอหลวงตาครับน้ำข้างล่างยกด้วยนะครับ
ยกครับยก ยกรอเลยครับทางนู้นยกรอเลยนะครับ ขออนุญาตหลบหน่อยนะครับเงาหลวงตานะครับ
หลบหน่อยครับหลบหน่อยครับไปข้างหน้าเลยนะครับ
ก้มมาครับก้มมาข้างหลังก้ม
ถอดหมวกให้เด็กหน่อยครับถอดหมวกให้เด็กหน่อย แพ็คเดียวยกไหวยกรอเลยนะครับยกรอเลย ไม่ต้องให้หลวงตาไปยืนรออีกนะครับยกรอหลวงตาครับ คุณผู้หญิงเสื้อแดงยกครับ หลบหน่อยครับหลบหน่อยหลบเงาด้วยครับหลบเงาด้วยนะครับเงาอยู่ที่เท้าเนี่ยครับ
วางลงได้เลยนะครับ
ยกไหวยกเลยครับยกไหวยกเลยนะครับขอแล้วค่อยวางนะครับ ยกไหวยกรอเลยครับ
มองหน้าท่านตรงๆ ถอดหมวกถอดท่านครับพี่ถอดหมวกพี่ถอดหมวก
เสียงน้ำแตกลงอะไร โทษแตก
ท่อปลาแตก
ผมนึกว่าเสียงอะไร
ท่อปลาแตกกับน้ำแตก
เออปลาแตก ระวังระวัง
ขออนุญาตหลบหน่อยครับหลบหน่อย เงาครับ
มา ตกใส่อยู่ว่าโทมันแตก ถ้าพอสังกะสีปิดไว้อยู่หรอก เออ เสียงหิ้งก่อน
ยกน้ำครับยกน้ำ
เนี่ยสอง เนี่ยสอง เดี๋ยวหายเดี๋ยวหาย
เนี่ยอย่างเงี้ยใครเก็บขึ้นไปก็ไม่รู้ถูกไหม
อย่า เออ
ไปรถคันไหนก็ไม่รู้ถูกไหม มันจำเป็นไหมที่ต้องเป็นรถผมคันเดียว
ยกน้ำขึ้นเลยครับยกน้ำขึ้นเลยครับ
มันไม่ถูกหรอก เพราะบางคนเก็บมันเป็นอาสาเก็บ เขาจะไปเก็บใส่รถคันไหนมันก็
ได้
เราก็ไม่รู้อ่ะ
อันไหนที่ยกได้ยกขึ้นเลยนะครับ
มันขอแก่แล้วเมื่อกี้
ฮะ
มันขอแก่แล้วเมื่อกี้
ต้องเก็บคนเดียวจะได้รู้ว่าอันนี้นะอยู่คนคันนี้
ก็มาเก็บแล้วไม่แล้ว
อธิษฐานดีๆครับขอสิ่งดีๆครับ
หายไปแล้วพักนี้ มันหายไปไหน
ผมจะโดนด่า อ่ะ ปวดเอวครับปู่
เมื่อยอ่ะปวดเอว
ทำตัวถูกนะครับหลวงตาเนี่ยไม่ต้องก้มไปนะครับ
ได้เยอะไหมปู่
ตั้งตัวตรงๆครับ
อีกหน่อยเดียวแล้วครับ
ค่อยๆไป
ยกน้ำขึ้นสูงครับยกสูง กระเป๋าไว้ด้านหลังนะครับกระเป๋าตังค์ไว้ด้านหลังนะครับ
ไว้หน่อยนะครับด้านหน้าไว้หน่อยนะครับเงานะฮะ เงาครับเห็นเงาไหมครับเห็นเงาไหมครับ
คุณผู้หญิงครับคุณผู้หญิงครับ
สวัสดีนะครับ วันนี้แฟนเพจแฟนข่าวทั่วไทยนิว
ใช่มันเป็นน้ำเราเว้ยเนาะ
สาวท่าหลวงนะฮะ วันนี้หลวงตาชื่อปัญญาวุฒโธ จำวัดที่วัดท่าหลวงนะครับตำบลท่าหลวงอำเภอท่าหลวงจังหวัดลพบุรี
เออ
6:30นะครับ 6:30วันนี้นะฮะ
เอามาให้ดูหน่อยเร็ว
ทำวัดเย็นนะครับกันวัดที่วัดท่าหลวง
นี่ว่ะ
6:30ทำวัดเย็นที่วัดท่าหลวงครับ เหลือไม่กี่ร้อยเมตรแล้วครับเหลือไม่กี่ร้อยเมตรนะฮะเราจะ เข้าสู่วัดท่าหลวงครับ
ตลาด
ไม่ต้องกราบนะครับ ไม่ต้องกราบก็ได้ครับ
ที่ไปตรงนี้เนาะ จะที่เสาอะไรใช่ไหมพี่
พิการครับ
ครับผม
พิการเท้าครับ มีนมมีน้ำผึ้งไหมน้ำผึ้งมาด้วยมีน้ำผึ้งเอาน้ำผึ้งมาครับ
มีอะไรแล้วมาท่วมเส้นมาไม่แกหน่อย คุณตาครับ เสียลาจะชวนผ้าแล้ว
ผมพรุ่งนี้ผมจะเอาโทรโข่งมาให้หลวงพี่นะ
ไม่ เอาไอ้นั่นยางมาติ ใส่ให้นั่นนะ
ถ้าหลวง
ไอ้ตุ๊ด
จับแบกน้ำไว้จับแบกน้ำไว้เอามือจับแบกน้ำไว้นะ
ตื่นกี่ตื่นแล้ว
จับไว้น้ำจับน้ำไว้ก่อนครับ
ครับจับแบกน้ำไว้นะครับ
ลงมาให้เด็กนะพี่นะจับน้ำวางไว้นะครับ
เรามาเจอสามเณรตามนะครับเพิ่งตื่นมา
เอาตัวนี้เอาไปดื่มนะครับ
ตื่นแน่นอนดูตาแล้ว
หายตัวได้ด้วย
ไม้นะบูชาพระที่บ้านนะครับ
ดินเหนียวนี่เป็นดินต่ำเลยนะ ลพบุรีดินต่ำแต่โคราชดินแดง อ๋อ ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ดอกไม้นะมาบูชาพระที่บ้านนะครับส่วน น้ำพึ่งให้เด็กนะครับ วางแล้วครับ วางได้เลยครับวางได้เลยครับ
มันจะขึ้นเห็ดนะล่ายากนะ ยก ซักผ้าด้วยวันนี้ด้วย มีลายหมดละ
เครื่องเสียงให้เจ้าวาดวัดท่าหลวงด้วย เครื่องเสียงอ่ะ เอาเถอะไปคืนนี่ไง
ไม่หลายเลยพักไว้เทียละ
หันหน้ามาทางนี้ลูกหันหน้ามาทางนี้ครับ
ผ้าใช่ไหม รักขาไหมนะ มือปืนโลกพระจันทร์ มือปืนโลกพระจันทร์ อะไรนะเป๊ปืนควาย โอ้ย
หลบเงาหน่อยครับหลบเงาหน่อยนะครับน้องอาสาครับ อาจารย์ครับ
เป๊ครับเป๊ ปืนควาย ได้ฉายาใหม่แล้วมือปืนโลกพระจันทร์
อ้าว
เป๊ปืนควาย
อีกไกลไหมอาจารย์
ก็นี่นายกอบตป้ายแดงครับ
ไปครับไปครับไปครับใครก็ตั้งครับ มันหยุดไม่ได้ครับเดี๋ยวจะชนพระ เอาผ้าหน่อยผ้าหน่อย เออถ้าไม่เหยียบผ้า ไอ้สร้างภาพนี่เอาหนึ่งละนี่ พูดไปพูดมา เพ่งให้กล้องแตก
เดินชนเลย พูดยาก นี่คืออะไรครับ คืออะไรครับ
กล่องยาพ่ออยากจะขอให้กินแล้วหายค่ะพ่อป่วยค่ะ
เอาขนมเอานมมา เอานมมามันน้ำมันมาจากไป
ตาให้คุณตาหมดเลยครับ คนเดียวกันไหมครับ
ก็เดียวกัน
อ๋อเดียวกัน
ตามอบให้เป็นมงคล
ตาให้หมดเลยนะครับ
รับแล้วคุณหมดแล้วนะ
เอาน้ำพึ่งด้วยเด้อ
หมดแล้วครับหลวงตา
ท่านมอบให้เลยเป็นมนต์เป็นมนต์ตามอบให้นะครับท่านรับแล้วนะครับท่านรับแล้วนะ
เอานมเอาน้ำมาอีกครับเอานมมาเพิ่มหน่อยครับ
ครับ
ไม่ต้องเอามาไม่ต้องเอาไปอันนั้นนะ ไม่ต้องไปนั่นนะ
เอานมมา
อันนั้นเอาไปทำไม ไปบอก อันนี้เราไปขึ้นให้เขาเอามาจากไหนใครเอามานี่ ใครเอามาไปขึ้นไปเลย
มัวแต่มึนเวลานั้นก็ไม่ดูกัน
เดี๋ยวมาตะโกน เบื่อละ
พูดยาก
ยกแท่งน้ำมาด้วยลูกแท่งน้ำแท่งน้ำยกขึ้น
พูดก็บอกว่ารู้แล้ว แปลกไหมผ้าซ่อนไว้ ถึงวัดนะครับปู่ครับ
นี่แหละครับ
วัดดวงหน้าครับ
เมื่อย เมื่อย
ใครจะได้พักเหนื่อย
เอาวะ
ไม่ได้ไกลจะได้พักก่อน
นี่ครับ
ตรงนี้ครับ
นี่เห็นดินนี่
หลวงพี่
ตัวหนูออกไปไกลๆก่อนครับลูก เดี๋ยวพ่อจะสวดนะ บอกเขาหนึ่งวันนี้ไปรวมกันทีเดียวเลยบอก
ครับปู่
ทำไมคุณโยมเอาไปรวมกันที่ศาลาเลยนะปู่ไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวเข้ามาในวัดเลยนะครับ เดี๋ยวยกตามมาถวายที่วัดเลยก็ได้นะครับ
โยมบอกแล้วรับพรทีเดียวคุณโยม ไปรวมทีเดียวนะ ไม่ไหวละ เหนื่อยมาก เดี๋ยวรับพรทีเดียว พ่อรับพรเหมือนกันคุณโยม
เดี๋ยวยกตามมาถวายที่วัดเลยก็ได้ครับในศาลาเลยก็ได้นะครับ
เงาครับเงาเงาครับเงาเงาครับเงา
อย่าเหยียบเงาหลวงพ่อหลวงตาครับ น้ำยกมาถวายด้านในก็ได้นะครับ
อาจารย์นำทางไปเลย
ตรงนี้นะครับปีกด้านซ้ายครับด้านนี้สะดวกกว่า
ฝั่งนู้นปิดเลยครับ ฝั่งนู้นปิดด้วยเลยครับ
เดี๋ยวผมจัดการให้เดี๋ยวผม
รอด้านนอกก่อนนะครับ สักครู่นะฮะ
โพสไม่
น้ำที่จะมาถวาย